ครับผมวันนี้ ลูกค้าเพิ่นมาเบิ่งรถนะครับ เพิ่นสนใจ57แรงเนาะนะครับเพิ่นก็คือ เฮ็ดทำสัญญามื้อนี้นะครับแล้วก็ขอลองรถนำนะครับผม คลิปสั้นๆครับมื้อนี้ ก็เดี๋ยวให้ลูกค้าลองนะครับ อัน ลองใกล้ๆกันเลยครับลองเดียวนั่นก็ได้ แต่ไปตีโค้งเลยก็ได้ครับ ให้ลูกค้าลองเต็มที่นะครับ ย้อนแสงเลยนะครับเด้อนะครับ ตัวนี้ YM 357A ครับ ตัวนี้ดาว 20%นี่บ่ต้องใส่เงินพอบาทครับผม ตัวนี้เป็นลูกชายเพิ่นนะครับ ตัวนี้ เป็นคุณพ่อนะครับเนาะ นะครับ ครับเพิ่นมีรถเกี่ยว DC 70นะครับเพิ่นยังบ่ทันมีรถไถนะ เป็นไงครับ
แม่นดีอยู่อ้าย
แพงดีอยู่เนาะ
ผ่านอยู่
จวดบ่ ออกตัวเป็นจังได
ไผอยู่ออกตัว
ออกตัวใครอยู่แม่นบ่
แม่น นั่นเปรียบเทียบแต่กับม่วนที่เคยขับมาเนาะตัวนี้มันก็จวดกว่าอยู่นั่นแหละ
เคยขับรุ่นนี้เนี่ยครับ
นับได้70พุ่นเด้อครับลงมาฟอร์ดมันสิแม่นเบิด
70นี่ของคูโบต้าบ่
คูโบต้าครับ
กับตัวนี้เป็นจังไดครับความแรงความออกตัว
มัน บอกเพิ่นว่ารถใหญ่กับรถน้อยเนาะมันก็ออกตัวคนละอย่างกันเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบใส่กับ50กับตัวนี้มันสิจวดกว่าอยู่
มานี่กับฟอร์ดเป็นจังได
โอ้ยฟอร์ดน่ะมันเร็วกว่านี้อยู่แล้วฟอร์ด
บ่
เพราะว่ามันหลอดมันคนละอย่างกันแม่นฟอร์ดใหญ่น่ะ
โอ้ฟอร์ดใหญ่แม่นบ่ อ๋อฟอร์ดใหญ่แม่นอยู่
ฟอร์ดใหญ่เพลาเดียวน่ะ
เอาแต่ฟอร์ดนิวฮอลแลนด์ตัวน้อยติ
บ่ครับม่วนนั่นบ่เคย
บ่
แต่ว่าไถเวลาไถเป็นตาประหยัดดีเนาะ
ประหยัดครับตัวนี้แม่นๆเพราะว่าเครื่องมันได้เด้ครับ
ว่ามันเร็วเนาะ แม่นเพียงคือยังบ่ได้เหยียบแรงเนาะ
แม่นครับเครื่องมันได้กำลังมันหลักมันได้แบบล้นเลยว่าง่ายๆซะกำลังมันได้แต่ว่าคันเร่งเฮาบ่แทบจะบ่แตะเลยนะครับตัวนี้
แม่น กำลังมันได้ แม่น
พอดีลูกค้าเพิ่นก็ไปไถเบิ่งอยู่เนาะเพิ่นไปไถแต่ว่าเพิ่นเปรียบเทียบกับ50นะ
ครับ
50มันต้องอยากเขาเลี้ยงซอยอยู่นะครับ แต่ว่าตัวนี้บางทีเขาบ่ได้อยากเขาเลี้ยงก็ไปนะตัวนี้นะครับ
ครับ เพราะว่าเนี่ยผมแต่กี้ก็เคยขับอยู่ได้แต่ว่ามันขับรถหน่อยนะของยันมา ก็ขับเบิ่งก็เนี่ยมันขับ49บ่49หรือ35
ครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามแนะนำด้วยนะครับเด้อ นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ